ลูกเอ๋ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า การคบมิตรดีก็จะทำให้ชีวิตของเราดี การคบคนชั่ว ก็จะทำให้ชีวิตของเราชั่ว ถ้าเราคบโจร เราก็จะเป็นโจร ถ้าเราคบคนบุญ เราก็จะเป็นคนบุญ เพื่อนไม่จำเป็นต้องมีมากหรอก แต่ขอให้มีคนหนึ่ง ที่เขาปรารถนาดีกับเรา หวังดีกับเรา โดยที่เขาไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทน นั่นแหละ คือมิตรแท้ ดังคำพระพุทธทาสท่านว่า อันเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยแต่คอยริษยา อันเพื่อนดีเพียงหนึ่ง ดูน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ขอเจริญพร